นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกากันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ไหนคนเก่งของครูลองทายดูสิคะว่าเราแบ่งช่วงเวลากันอย่างไร เก่งมากค่ะ เราแบ่งช่วงเวลาออกเป็นช่วงกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ โดยในเวลากลางวันเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกานะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าก่อน สิบแปดนาฬิกาค่ะ กลางคืน ในเวลากลางคืนจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงก่อน หกนาฬิกาค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเข็มนาฬิกาชี้ที่ตัวเลขหนึ่งและเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองในเวลากลางวันจะตรงกับเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ และในช่วงเวลากลางคืนจะตรงกับเวลา หนึ่งนาฬิกาค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เรามาฝึกอ่านเวลาเป็นนาฬิกาไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เข็มยาวจะชี้ที่เลขสิบสองตลอดนะคะ ครูจะเริ่มจากเนื้อหาที่ง่ายๆก่อนอ่ะ มาดูที่เข็มสั้นกันเลยค่ะ เมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง ช่วงเวลากลางวันจะอ่านว่า สิบสามนาฬิกาค่ะ เมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลขสอง อ่านว่า สิบสี่นาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสาม อ่านว่า สิบห้านาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ อ่านว่า สิบหกนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขห้า อ่านว่า สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหก จะเปลี่ยนเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ อ่านว่า สิบแปดนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด อ่านว่า สิบเก้านาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขยี่ที่เลขแปด อ่านว่า ยี่สิบนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขเก้า อ่านว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบ อ่านว่า ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด อ่านว่า ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ เมื่อเข็มสั้นวนมาถึงเลขสิบสอง อ่านว่า ศูนย์นาฬิกาค่ะ มาลองดูตัวอย่างกันนะคะ จากภาพในเวลากลางวัน จะแสดงเป็นเวลาใดเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ อ่านว่า แปดนาฬิกานั่นเอง และในเวลากลางคืน จะอ่านว่า ยี่สิบนาฬิกานั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลย เข็มสั้นชี้ที่เลขหก เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ในช่วงเวลากลางวัน เราจะอ่านว่า หกนาฬิกาค่ะ ในเวลากลางคืน จะอ่านว่า สิบแปดนาฬิกาค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ในเวลากลางวัน เราจะอ่านว่า สิบหกนาฬิกาค่ะ ส่วนในเวลากลางคืน อ่านว่า สี่นาฬิกาค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง ในเวลากลางวัน จะแสดงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ส่วนในเวลากลางคืน เราจะอ่านว่า ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็พอจะทราบนะคะ การอ่านค่านาฬิกานะคะ แล้วใช่ไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกเวลานะคะ เป็นนาฬิกานั่นก็คือตัวเลขนะคะ ที่เราเห็นบนหน้าปัดนาฬิกาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ มันก็คือตัวเลขที่จะใช้บอกนะคะ เวลาให้กับเรานะคะ โดยที่เราจะต้องสังเกตนะคะ ตัวนาฬิกาก็คือเข็มทั้งสองเข็มนั่นเองนะคะ เมื่อเข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบสอง นั่นคือการบอกถึงนาฬิกา ตัวเลขเข็มสั้นนะคะ ที่เข็มสั้นชี้ไปตัวเลขไหน ก็จะบอกแสดงถึงเวลาเช่นกันนะคะ ทีนี้เวลาก็จะแยกเป็นกลางวันและกลางคืนตามที่เด็กๆได้เรียนรู้ในคลิปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปอีกได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ งานสำหรับวันนี้ของเราจะอยู่ในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสี่ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมา เปิดไปหน้า สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ หน้า สี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่ง อ่านเวลาช่วงกลางวันและเติมคำตอบ อ่า นะคะ ช่วงเวลากลางวัน อ่า เด็กๆไปดูนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราจะอ่านเป็นเวลากลางวันนั่นก็คือ หกนาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สอง เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ในช่วงเวลากลางวันจะบอกเวลากี่นาฬิกาคะ แปดนาฬิกาค่ะ ข้อที่สาม เข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง บอกเวลาเป็นช่วงกลางวันก็คือ สิบนาฬิกานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เป็นเวลากลางวัน เป็นเวลากลางวันนะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นเวลากลางวันจากตัวเลขสิบสอง ตัวเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ เมื่อเป็นเวลากลางวัน เวลากลางวันเลขสิบสอง คือเราพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือเวลาเที่ยงนั่นเองนะคะ พอมาถึงเลขหนึ่ง เราก็จะอ่านค่าเป็นนาฬิกาว่าคือ สิบสาม นาฬิกา แล้วนับไปสี่เข็มสั้นอยู่เลข สามสิบสาม สิบสี่ แล้วก็คือ สิบ สิบห้า ดังนั้นนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเป็นเวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า เข็มยาวและเข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง นั่นก็คือ สิบสอง นาฬิกา และข้อสุดท้ายข้อที่หก เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลข สิบสอง นั่นก็คือเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานั่นเองนะคะ นี่คือการบอกช่วงเวลากลางวัน ต่อมาในหน้า สี่สิบแปด ค่ะลูก เขาบอกว่าให้เราอ่านเวลาช่วงกลางคืนและเติมคำตอบ อันนี้เป็นเวลากลางคืนนะคะ อ่ะ ไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง นั่นคือเวลากี่นาฬิกาคะ ถ้าเป็นกลางคืน หนึ่งนาฬิกานะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสอง นั่นคือเวลา สามนาฬิกา หรือที่เราเรียกว่าตีสามนั่นเอง ตีสามก็ยังมืดอยู่เลยนะคะ เด็กๆอาจจะยังนอนหลับอยู่เลย ต่อไปข้อที่สาม เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เวลากลางคืนนั่นก็คือ ห้านาฬิกาหรือตีห้านั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง นะคะ หลังจากหกโมงเย็นเราจะนะคะ ตีเป็นเวลาช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้น เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เราจะอ่านค่าเวลากลางคืนนั่นก็คือ สิบเก้านาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อมา ข้อ ข้อที่ห้าค่ะ เข็มสั้นชี้เลขเก้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เวลากลางคืนบอกเวลาเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ และข้อสุดท้ายของหน้า สี่สิบแปด เข็มสั้นและเข็มยาวชี้เลขสิบสอง อ่านค่านาฬิกานั่นก็คือเวลากลางคืน ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือศูนย์นาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อไปหน้า สี่สิบเก้า เขาบอกว่าให้เราอ่านเวลาและเติมคำตอบค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ เขาให้เวลา เขาให้นาฬิกามา เขาให้เวลาช่วงกลางวันและกลางคืน อ่ะ เราไปดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ช่วงเวลากลางวันอ่านว่า หกนาฬิกา และช่วงเวลากลางคืนเราจะอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ เราอ่านว่า สิบแปดนาฬิกาค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สอง เข็มสั้นชี้เลขห้า เข็มยาวเลขสิบสอง อ่ะ อ่านช่วงเวลากลางวัน เพราะเรารู้แล้วนะคะ ช่วงเวลากลางคืนอ่านว่า ห้านาฬิกา ช่วงเวลากลางวันจะเป็นเท่าไหร่คะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ข้อสาม เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวเลขสิบสอง ช่วงเวลากลางวันอ่านว่า แปดนาฬิกา แล้วช่วงเวลากลางคืนก็คือ ยี่สิบนาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ สิบสองนาฬิกาช่วงเวลากลางวัน ช่วงเวลากลางคืนนั่นก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือศูนย์นาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวเลขสิบสอง ช่วงเวลากลางวันก็คือ เท่าไหร่คะ เมื่อช่วงเวลากลางคืนบอกว่า ยี่สิบสองนาฬิกา ช่วงเวลากลางวันก็คือ สิบนาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เข็มสั้นชี้เลขสาม เข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ ช่วงเวลากลางคืนอ่านว่า สามนาฬิกา ช่วงเวลากลางวันก็คือ สิบห้านาฬิกานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ การอ่านค่านาฬิกาเด็กๆก็จะต้องรู้ช่วงเวลานะคะ แล้วก็อ่านตัวเลขให้ถูกนะคะ เด็กๆไปฝึกนะคะ อ่านค่านาฬิกากันนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญก็อย่าลืมตรวจทานนะคะ การเขียนนะคะ